กับพวกเรานะครับ และในวันนี้นะครับ ก่อนที่เราจะเข้ารายการกันเลยขอแนะนำตัวกันก่อนเลยดีกว่านะครับ บอลครับ
จ้าจ้าค่ะ
และก้องเอง
อืม
เสียงหัวเราะชีก็แบบ
ฉันก็ต้องกลับมาพร้อมเสียงหัวเราะที่ยิ่งใหญ่นะ
บอล โอ๊ยโอ๊ยฉันหมุนกลับไม่ได้เดี๋ยวก่อนช่วย
เดี๋ยว
นี่
ฉันด้วย
เอามา
มาหันกลับมาจ้าจ้าอะไรจะเมาอะไรฉัน
โอเค โอ้ยพี่ก้องค่ะ
ฮะ
ไม่ไหวจริง ๆ มาถึงก็เรียกเรตติ้งด้วยเสียงหัวเราะ
อ่ะอย่าเพิ่งไปเมาส์กันแต่บอกท่านผู้ชมทางบ้านก่อนดีกว่าว่าสามารถติดต่อกับรายการเราอะไรยังไงกันได้บ้าง
เออ
อ่
นะ
อ๋อ
า
ใช่เลย อันดับแรกนี่เลย ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช จี ดี เอ็น เอ ที วีดอท
อ่า
คอม
ครับ
เอ้ย ไม่มี .com แล้วโอ
อ๋อ slash
ใช่
้
gdna
slash G D N A เฉยๆนะ
อ่าเว็บไซต์ค่ะ เว็บไซต์ของเรานะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท จี ดี เอ็น เอ ที วี ดอท คอม นะคะ หรือจะเป็นอีเมลก็มีนะคะ
ครับ
จี ดี เอ็น เอ ที วี แอท ฮอตเมล ดอท คอม นั่นเองค่ะ
และช่วง Mouth to Mouth ของเรานะ ก็ยังสามารถโทรมาพูดคุยกันได้เหมือนเดิมที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด สี่ ห้า ศูนย์ สอง ห้า ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด สี่ ห้า และเสื้อยืดสุดสวย เสื้อยืด GDNA ของเราก็ยังมีแจกอยู่นะจ๊ะ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพิมพ์ GDNA แล้วส่งมาที่ สี่ สอง หก สี่ เก้า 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 ใครส่งมากก็มีสิทธิ์มาก
โอ
ใช่เลย
นี่น้องๆทั้งสองจ้า
้ยจ๋า
ครับ
ที่หายไปเนี่ยพี่ขอบอกว่ากลับมาวันนี้มีสิ่งแปลกใหม่นะ
มีด้วยเหรอจริงๆพี่เขาก็แปลกแล้ว
อ่ะมีอะไรมีอะไร
อย่างแรกที่แปลก
เนาะ
เออ
ใหม่มากๆวันนี้เรามีผู้สนับสนุนรายการใจดีของเราด้วยอยากมีธุรกิจกาแฟกันไหม
โอ้โ
โอ้
อยากมีมะ
ห
ง่ายๆเลยไม่ยุ่งยากนะกับ Bronco Coffee
อุ๊ยปาก อุ้ยบองโก้
เพียงแค่สองหมื่น บาทก็มีธุรกิจกาแฟได้แล้ว
อุ้ยบอลเราคนละครึ่งละกันเนาะ
เออ
เออ
บรองโค
บ
ไฮ
คอฟ
รองโค
โซ
ฟี่
คอฟฟี่โห
มา ถัดมาอัปสราเดย์สปา สปา
โอ้โห
and massage นะ โอ้โห นวดตัวนวด
อ่
อื
หน้าขัดผิว
า
ม
ไป เรียกว่า perfect
โอ้
ใช่
เออทำแล้วแบบยอดเยี่ยมมากกับอัปสราเดย์สปาดูชื่อเป็นนางฟ้านางสวรรค์
อุ้ยแค่ชื่อก็เลิศแล้วอ่
เออ
เลิศเนาะเออแล้วยังไม่เลิศแค่นั้น
ะเออ
พอนวดหน้านวดตัวเสร็จแล้วเราก็ต้องมาดูเรื่องเครื่องแต่งกายบ้าง
มีอีกเหรอ โอ้ยอะไรอ่ะ
ใช่
this shop for men dot com
ไหน
this
โอ้
อืม
อยากไปมาก
แล้วทำไมไม่ for women มั้งเนาะ
เพราะว่าใน this shop for men dot com เนี่ยจะมีเครื่องแต่งกายสำหรับท่านชายแบบเรา
อ๋อแบบจ้าเหรอ
แบบเรา
<laughs> จ้าก็ใส่ได้นะ น้องบอลก็ใส่ได้
ใช
เอ่อ
อืม
จาก็ใส่ได้นะจริงๆแล้วอะ
ใช่แต่จริงๆพี่ก้องใส่ได้เหรอไม่ใช่เกิดมาเป็นผู้หญิงอยู่แล้วนี่
เออ
ใส่ได้พี่ยังเป็นผู้ชายอยู่นะพี่ยังพี่ยังกินปัสสาวะอยู่
เอาเหรอ อ๋อ
โอ้อันนี้อันนี้ยืนปัสสาวะอยู่
อืม
ผู้หญิงอะไรนะ
นั่นแหละอืมอาทิตย์ที่เราก็แซ่บมากที่หายไปนะจ๊ะ
ไม่บอกดีกว่า อ่ะ ตายแล้วดูสิ
อะไร
มาถึงก็แบบเรียกเลตต้องเรตติ้งแบบว่าแนะนำสปอนเซอร์สปอนเซอร์
ใช
อ้าว
อุ้ยบอลดูสิเขาอะไรของเขาเนี่ย
่ แต่จริงๆไม่ต้องแนะนำสปอนเซอร์นะยืนอยู่หน้าซูนี่เสียงมาก่อนเลย
เสียง
ใช่
อะไร
หัวเราะชี
โฮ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 มาทีนี้อืม
นี่ฉันก็ต้องช่วยทำมาหากินและขอบอกว่าที่หายไปวันนี้กลับมาโอ้โหมีเรื่องราวต่างๆมากมายมีข่าวเกี่ยวกับคนดังนะที่เขาเปิดเผยและไม่เปิดเผยตัวว่าเขาเป็นเก้งกวางแต่มาติดตามในช่วง
เออ อืม
What's Up
อึดอั้นอัดอั้นมานานมากๆใช่ไหม
อ๋อ
ถูก
ไม่ไหวจริงๆคนคนนี้โอ้ย
เออ อะไรยังไงจ้าจ้า
แต่ว่าเดี๋ยวนะ
ฮะ
จ้าจ้ารู้สึกว่ามันโล่งๆไปไหมขาดใครไปคนหนึ่งหรือเปล่าทำไมเหลือสามอะ
เออปกติเราต้องมีปกติเรามีสี่นะ
สี่คน
อ๋อ
เออหายไปไหนล่ะอีกคนนึง
ไม่หายค่ะไม่หายค่ะ
เอ็นนี้ เอ๊ะเสียง
อ้าว
อะไร
ไม่หายมาแล้วมาแล้วสวัสดี
อ้าว
อ่าสวัสดีคร
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
ั
ค่
ะ
บ
ะ
เดี๋ยวนะคุณผู้
เอ๊ะ
จ๋า
ชม ถ้าจำกันได
จำกัน้ได้ไหมคะ
ชะนีนางนี้คือพี่โอเคยมาคุยกับเราเรื่องที่ว่า
แม่น
เป็นชะนีแต่ชอบเก้ง
แม่นค่ะแม่น
ผิดหรือไม่
แล้วทีกลับมาทำไม
โอ้ย เออกลับมาทำไมล่ะ
อืม
อะไรยังไงฮะ
ก็
นั่นเซ
ทำไมล่ะก็ชอบเกย์ไงอยากใกล้ชิดก็สนิทสนม
เฮ้ยวันนี้มี
อ่
กันไป
น้องใหม่ไม่เคยไม่เคยเจอ
า
เออก็
เจอใช่ไหม
ไม่เคยหน้าตาจิ้มลิ้มแล้วเราเนี่ย
อ่ะมานานนะ
ก็นะอยากจะใกล้ชิดค่ะ
เป็นยังไงล่ะ
ก็เลยเออมาแจมแจมกันบ้างเนาะอะไรอย่างงี้
อ๋อเหรอโอ
อืม้เป็น
เลิศนะ
จ้าเลิศมาเลิศ
ไงเป็นไง
เลิศเลิศเลิศอยู่เลิศ
นะเออขอขอร่วมรายการด้วย
มา
เดี๋ยวนะ
นะคะ
ฮะ
วันนี้มาทรงใหม่ด้วยเป็นไง
จ้า
ใช้ผมยาวขึ้นเนาะ
อ๋อ
ผมยาวนี่ต่อต่อมาหรือยังไงต่อมา
ผมยาว ต่อมาจ้ะไว้แบบว่างี้ไงจิกจิกเกย์
เอา
น่าเป็นไง
อย่างงี้จิกผู้ชายสะบัดอย่างงี้เลย
เออนะเขาบอกว่าผู้ผู้ชายชอบผู้หญิงผมยาวใช่ไหม
จ้ะ โอ้ใช่โดน
อืม
เออ
โดนจริงแล้วโดนเพื่อนบอกให้บังคับให้ทำเพื่อนสนิทเพื่อนสนิทอืม
อ๋อ แล้วทำแล้วเพื่อนว่าดูดีไหม
อืม
เพื่อนชอบมากโอ้
อ๋อเพื่อนไม่จริงใจนะ
ยตายแล้ว แรงไม่เป็นไรไม่เป็นไรผู้ชายชอบพอเออ
โอเค
เออ
เอออยู่
แล้ววันนี้พี่โอ
นะครับ
จ๋า
มาเนี่ยก็ต้องมาช่วยเรานะในเรื่องของการออกกำลังกงออกกำลังกาย
จ้า โอ้ไหวไหมอะจริงเหรอ
ใช่พร้อมไหม
ไหวไหมล่ะ
เออไหวไหมล่ะเนี่ยแห้งแห้งเหี่ยวขนาดเนี้ย
พี่โอต้องเป็นคนคิดท่าทั้งหมดนะ
จ๋าเออเหี่ยวนะเหี่ยวนิดนึงนะเออแต่ส่วนอื่นบางส่วนยังอยู่นะ
เออ หรอทำไมอ่ะ
ตาย
เออ
อืมจ๋า
แล้วไม่เหมือนจ้าเลยเหี่ยวอยู่ส่วนเดียวแต่ส่วนอื่นตึงหมดเลย
เออเห็นไหม
เออ พี่
อืม
เออ
โอไม่ไหวหรอ
ไม่ไหวสิ
เอ้าไม่ไหวมันจะ
เอ้า
ไม่ไหวก็ต้องนี่เลยน้องสาวของเราคนนี้เลยจ้าจ้าสิจ้า
อะไรอ่ะ
จ้า
ทำไม
อ
จ้า
เออเจ้เพิ่งมาจะให้เจ้มาออกกำลังกำลังโชว์
ืม
ฉันขอหลบอยู่ใต้พุ่มไม้ก่อนได้
ตกใจหมดคุณผู้ชม
ถือว่าถูกนะคุณผู้ชม
ไหมอ่ะ ไม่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 มันไม่เกี่ยวฉันจะ
เออ
เพราะว่าเห็นนางไปโพสต์ในเอ่อ
บัง
Facebook ของรายการเราว่านางอยากแต่งชายมา
ว่า
ใช
ทำพิธีก
อ๋อ่ตาตา
ร
นางอยากเป็นผู้ช
แรง
วัน
าย
แต่ฉันเป็นผู้หญิงนะ
นี้
เออ
ฉันก็จะจัดให้เธอเลยจ้าจ้าเธอต้อง
เออ
ใช่
นำในช่วง Boost Up ออกกำลังกายแทนต้อม
เออ
อืม
ฉันเหมาะ
เลิศ
เธอเอาเวลาไปคิดไปเพราะว่าตอนนี้ฉันจะเมาข่าวแล้ว
กับผู้หญิง
อ่ะ
ในช่วง What's Up
เลิศ <laughs> จับจับ
What's Up
เyo เนาะช่วงนี้
มามายัง
สวยที่สุดอะ
เมาเนาะเมา
What's up
เมากระจายนะ
ไป
นี่มาแล้วรู้จักคนนี้ไหมจอห์นทราโวตา
จ๋า รู้สิขวัญใจฉันขวัญใจฉัน
อืม
เป็นดาราฮอลลีวูดฮอลลีวูดนะ
หล่อหล่อ
อ่า
เออชื่อเสียงโด่งดังล่าสุดที่ดังมากๆเล่น
เท่มาก
Hairspray ตอนนั้นเล่นเป็นผู้หญิงเลยก็สวยงามตามท้องเรื่องไปแต่ฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อ เดี๋ยวแล้วแล้วแล้วทำไมทำไมเอ่ยชื่อเขาเขาเขาเป็นชายจริงแท้นะ
ฮี ฮี ฮีเป็นชายจริงแท้แต่งงานแล้วมีมีภรรยามี
เออใช่ถูก
อืม
ลูก
ถูก
อืม
และก็มีชู้
อะ
เฮ้
ชู้
ซึ่งชู้เป็น
ชะนีที่ไหน
ผู้ชาย
แรง
ตายละ
แรงมะ
ไม่จริง
เป็นผู้ชาย
กล้องเมาส์
นี่ดูเลยแล้วเขาบอกว่าจอห์นทราโวลต้าเนี่ย
อืม
มีชู้คือคบกับผู้ชายในในขณะที่ตัวเองก็แต่งงานมีลูกมีเมียแล้วเนี่ยนะคบมาแล้วสิบเก้าปี
บ้า
ไม่ใช่คนเดียวด้วยนะคือเหวี่ยงไปเรื่อยๆเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่คือมีเยอะมากมายและที่มีข่าวจีตุ้มขึ้นมาเห็นรูปไหมเห็นรูปกอดจูบเดิมๆ
เออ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 
เขาก็มีรูปอย่างนี้แต่เพียงแต่ว่าเขาก็ยังไม่ไม่ได้ยอมรับอย่างเป็นทางการไม่ได้ออกมาประกาศว่าเป็น
เออ
คนทั่วไปก็ยังอึมครึมเหมือนพี่โออึมครึมไงเพราะว่าฮีแต่งงานนะ
ใช่ รับไม่ได้นะนี่ขวัญใจฉันเลยนะเคยอยากกินอยู่นะ
เหรอเออก็ฮีเลยเป็นเกย์ไงนะฮีก็แต่งงานมีลูกมีเมียแต่คบผู้ชายไปด้วยล่าสุดที่เป็นข่าวมากมายเพราะมีคน
ยังไงล่ะ ทำไม
เขาเห็น
เออฮะ
และสัมผัสมาด้วยตัวเอง
อืม
คือจอห์นทราโวลต้าไปเที่ยวที่อาบน้ำสาธารณะ
อ๋อ
โรงอาบน้ำสาธารณะสำหรับเก้งหรือที่
อืม
เออ
บ้านเราเรียกว่าซาวน่านั่นเองอ่าพอไป
อ่า
อืม
ปุ๊บก็ไปปาเท่งๆกับหนึ่งคน
จ้า
ซึ่งคนที่ไปปาเท่งๆด้วยนั้นเป็นใคร
ใคร
เป็นนักเขียน
อ่
อุ๊ยตาย
ก็เลย
ซวย
า
ก็เลยเอาเรื่องมาเขียนแค่นั้นเอง
ซวย โอ้ซวยนะเนี่ย
นักเขียนเจออะไรก็เอามาเขียนอ่ะอืมก็
ตายละ
โอ้ย
เลยเขียนว่าได้กับจอห์นทราโวลต้าใน
บ้าไม่เดี๋ยวก่อนกล้องแล้วเราจะเชื่อเขาได้เหรอว่าเขาปึงคืออะไรไงหรือเปล่าต้องการให้ตัวเองดังไงสร้างข่าว
ใน ฮะ เรา เราขึ้นขึ้นตัวย่อไว้ว่าเราเราไม่มีหลักฐานเราเล่าตามที่นักเขียนคนนี้บอกนะเออ
โอ้ใช้ โอ้ใช้วิจารณญาณในนะ
อืม
แต่ดูรูปมุม
ที่เรา
ใช่แต่แต่มีแต่มี
ขวาล่างได้
บ้า
รูปนะ
เออ
ฝรั่งฝรั่งเขาก็กอดจูบธรรมดาคุณ
อ๋อ
อุ้ยแต่ฝรั่งผู้ชายเลยนะ
เอ้ย
กับ
บ้าพี่มีเพื่อนเป็นฝรั่งมันก็กอดกันตลอดเวลามันก็อย่างนี้บ้างจุ๊บจุ๊บแก้มบ้างอะไรบ้าง
อืม อ๋อ เอาลิ้นเข้าไปในร่างกายกัน
เออ
เออก็มี
บ้าง
แล้วก็มีการพัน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 อะไร
บ้างจะบ้าเหรอไม่ใช่
นั่นแหละ
เลียเลียหู
ไม่ใช่นะ
เออก็เรื่องของจอห์นทราโวลต้าได้ยินก็ช็อกเหมือนกัน
เบาๆเออ เออช็อกนะอ่ะ
อืม
อืม
ยังมีช็อกกว่าอ่ะไม่เชิงช็อกสิ
อะยังไง เป็นเรื่องอะไรยังไง
มาเพิ่งมาเพิ่งมานิดนึงขอเสนอข่าวนิดนึงรู้จักไหมนักกีฬาชื่อดังจอห์นอเมชิเขาเป็นนักบาสเกตบอลค่ะ
อ่า จอนอีกแล้ว
เออวันนี้มา
อืม
เอออ่านะ
จอนสองเลยนะ
แฟนนักบาสเกตบอลคงรู้จักเขาดีเนาะนี่คนนี้ไงคนนี้
อุ้ย โอเคอยู่นะสเปคอยู่นะ
เออเขาอายุสามสิบเก้าปีนะจ๊ะนะเล่นบาสเกตบอลมืออาชีพเลยเนาะนี่เขาประกาศตัวเขาเป็นเกย์ตั้งแต่ปี
เออ
สองพันเจ็ด แล้วนะคุณ
อ๋อคนนี้ชัดเจน
อ๋อไม่ใช่ว่ามาแอบหมกเม็ดแบบจอห์นทราโวลต้านะเออ
อ่าฮะ
อืม
ประกาศตัวมานานแล้ว แล้วก็ก่อตั้งชมรมนี้ด้วยเขาเรียกอะไรนะอเมชิบาสเกตบอลเซ็นเตอร์นะคะ ที่ The City Valley Ranch High School นี
อ๋อ่ทำเพื่อสังคม
ทำประโยชน์เพื่อสังคมด้วยนะเป็นเกย์ที่ดีมากเลยเนาะประเด็นคืออย่างนี้คุณน้อง
อ่าครับ
ว่า
ไปเที่ยวบาร์เกย์ค่ะ
อ่ะแต่ไม่ผิดนี่
อืม
ไม่
เปิดเผยแล้ว
ใช
อ่ะใช่ใช่ไปเที่ยวบาร์
่
เออ
เกย์แล้วมันผิดตรงไหนไงมันเป็นผับแห่งหนึ่งนะแต่ประเด็นมันอยู่ที่
เออ
เขาโดนกันไม่ให้เข้า
อ้าว
อะ
เอ้า
ก็มาเกย์
อ้อ
ทำไมอ่ะก็
เป็นเกย์
เป็นเกย์
เขาเปิดตัวแล้วก็น่าจะเข้าได้นี่
เออ กาดไม่ให้เข้าอ่ะคุณเพราะอะไรรู้ไหม
ทำไมอ่ะ
ฟังแล้วอาจจะเวอร์นิดนึงนะคะ คือเป็นเพราะว่าเหตุผลคือ big black and could be trouble แปลสิคะคุณน้องแปลสิ
แปลสิบิ๊ก
big คืออะไร
ใหญ่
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 black
อะไรใหญ่
black อะไร
black คือดำ
ดำ
ดำเออเออเออ
ผิวดำอย่างนี้เหรอ
could be trouble
อาจจะเป็นปัญหา
ปัญหา เออทำไมอ่ะใหญ่ดำแล้วอาจเป็นปัญหามันตรงไหนคะคุณ
ทำไมอ่ะ
อาจจะเป็นเพราะเรื่องความสูงอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เอออาจจะเป็นไปได้นะ
อะไรใหญ่ดำอ่ะ
หรือความยาว
เออ
เอ้
หรือหรือยังไง
อ๋อ
ย
หรือว่ากาดไปจับคำแล้วรู้ว่าอุ้ยใหญ่
ใหญ่
ใหญ่
และดำเออแล้ว
ยาว
ดำ
อาจจะเป็นปัญหาต่อการ
ดำ
เป็นปัญหา
การเต้นในผับในบาร์
เจ็บปวด เจ็บปวดถ้าเกิดอะไรอย่างนี้
อื
อ๋อเออไม่รู้นะ
เอออะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะเออ
ม เราก็ไม่เราก็ไม่อยากจะคิดเนาะ
นี่แหละก็เลยเกิดเรื่องขึ้นมาทีนี้เนี่ยพ่อจอนเขาก็เลยบอกว่าก็เลยอยากให้สื่อเนี่ยออกเออเขาเรียกขอโทษผ่านสื่อ
เออ อ๋อ
เนาะเพราะเธอก็ไม่ยอมนี่เธอก็เป็นคนมีชื่อเสียงเนาะมาอยู่ดีมาให้
ใช
เออ
ไม่ให้เธอ่เข้าผับบาร์มันใช่เรื่องที่ไหนล่ะเออ
เออจริงจริง
ไม่ใช่เพราะอะไรด้วยนะเพราะใหญ่เพราะ
ขอโทษเธอออกสื่อ เออ
ดำ
อืม
ดำ
ถ้าใหญ่
ใหญ่
แล้วก็
ขาวไม่เป็นไร
ดำแล้วก็อาจจะเป็นปัญหา
อาจจะเป็นปัญหาได้
เออ
ถ้าใหญ่ขาวล่ะ
บ้า เออ
ในข่าวก็โอเคนะ
ใหญ่ข่าวก็เออนางเลิศนะ
อ่า
อุ๊ยตายแล้วนี่พี่โอมาวันแรกก็มีของมีข่าวมาฝาก
<laughs> เออชมพูชมพู โอ้นิดนึงนิดนึงนิดนึงฝากเนื้อ
ใหญ่ดำด้วย
เลิศ
ฝากตัว
อ่า
เออได้พี่โอดูเป็นชะนีที่มีประสิทธิภาพนะ
เออนะจ๊ะ ยังไงคะ
แต่ไม่เหมือนชะนีนางนี้นะ
ทำไมล่ะ
นี่หล่อน หล่อนนั่งใบ้มากเลยนะ
ก็ฉันคิดท่าไม่ออกอ่
เออ
ท่าอะไรท่าออกกำลังกายเหรอ
ะ อืม
โอ้ตายละ
คิดนะไม่ต้องเอาใหญ่ดำ
ดู
อะไรมานั่งคิดท่านะ
ฉันโดนกลั่นแกล้งไปหมดเลย
จ้าจ้าก็เอางี้คิดซะว่าถ้าเวลาอยู่บ้านเวลาเราซับโยอะไรหรือเราทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็เออนู่นนี่กันไป
โอ้ยซับโยเหรอซับโย
ซับโย
เออ
ซับโย
ซับโยหรืออะไรก็แล้วแต่ whatever คิดเอาเองนะจ๊ะ
หรือธรรมดา
อ่
เออ
เวลาใช้ชี
า
ตายแล้วอย่างงี้
วิตนางไม่ได้ออกกำลัง
เออ
ก็ปิ๊งออกเลยโอ้ยตายแล้ววันนี้
เออมาอดงอแดบบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
โอ้
โยเออก็
โอ้
เอ
ว่ากันไป
วันนี้โอ้
อ
อ้าวบริหาร
โอ้โอ้
โอ้ตายแล้วกล้องซูมมา
แน่ เออ
เนี่ยบางทีจ้าจ้าจะยังคิดไม่
นะ
เออ
ออกนะครับแต่พี่โอเราไปไกลแล้ว
เออผับบาร์
อ่า
พี่โอนี่
อะไรอย่างงี้
อ่าไป
เล่นมาทุก
ว่าไปจ้า
แล้ว
ท่า
ทุกท่าหมดแล้วท่ายากท่าง่ายเล่นหมดแล้ว
เอ
อ่
อนะ
ออกกำลังกาย
า
ออกกำลังคือ
อ่าใช่
เออ
อะไร
ออกกำลังกาย
เมาเออเมาจ้ะ
เออ ใหม่นะ
แหม
นะ
เออ
ยังไงดีนะคะ
นะครับ
อะไรล่ะ
เออ
ทุกท่าทุกภาษาแล้ว
พูดไม่ออกเลย
พูดไม่ออกฉันจะรอดูแหละจ้าจ้า
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นคุณน้องคิดมาเออ
อื
ทุก
เออเออ
ม
คน
เออเออ
จ๋า
จับตาซิ
ฉันจับทำไมจับด้วย
จับอยู่แล้วนะเราจะจับตาดูจ้าจ้ากัน
ทำไมกัน อืม
อ้าว
ว่านางจะนำออกกำลังกายในช่วง
เออ
Boost Up ได้ยังไง
อ่า
พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาชมจ้าจ้า Boost Up คิดออกเป็นยันหล่อน
ไม่อะ